ยูอย่าซนได้หรือเปล่า
ครับรอฟังเพลง
บอกบอกพี่โทนี่ดีว่าใครมาร้องเพลงให้ฟัง
แล้ว แล้วหายไปไหนมา
แล้วพี่อย่าหายไปไหนมา
ฮะ
ถ่านไฟเก่ามันร้อนรอวันรื้อฟื้นหรือเปล่าครับเนี่ย
พี่อย่าหายไปไหนมา อะไรอะไรเขาเนี่ย ยูเดี๋ยวเดี๋ยวก็เตะเดี๋ยวก็ต่อย
อยากโดนเตะอยากโดนต่อย ถ้าหากเป็นเธอฉันจะยอม
ได้ยินไหม
อ่ะอันนี้คือยังไม่ได้เริ่มใช่ไหม
ได้ยินครับ
เริ่มจะเริ่มแล้วครับจะเริ่มละ
เขาจะเริ่มแล้ว <laughs> ดูได้อยู่ดี <laughs> เราลืมคอ อ๋อข้อความลืมข้อความเหรอแต่เรา
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดีฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี
อ๋อ
รู้กันแค่เรา อย่างที่เธอเหงา ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าเธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทางที่ดีที่เราสอง นั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันนี้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอย ไปเธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนไว้ ฉันแค่ต้องถอย ไปเธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อได้ยอมให้มัน เธอไม่ได้ผิด ผิดคือที่ฉัน ที่ไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นเลยปล่อยเธอฝันได้แต่ฝันได้แต่ฝันอยู่อย่างใครให้ไม่ได้ใคร อย่างน้อยถึงเราจาก กัน เท่านี้ที่ฉันนี้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยเธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยเธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อและยอมยิ้มให้มัน ดีกว่ายอมทนยื้อและยอมยิ้มให้มัน จบแล้ว
พอครับ
โคตรจะเพอเลย
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ฟังนานเพราะเหมือนเดิมเลยครับ
ขอบคุณครับ ร้องไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
พี่มีเพลงอะไรร้องให้หนูฟังพี่ไปไปตอนไหนครับ
อีกสักพักก็ไปนะฮะ
หนูขอฟังจนพี่ไปเลยได้ปะ
ทำอะไรอยู่ ได้ครับได้
เดือนรับจบ <laughs> นิดนึงนิดนึง
เสียเงินทองไม่ตายหากเธอหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายโดนคนหัวใจล้อมละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราส่งที่ไหนมันลายไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรถึงเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน
คีย์บอร์ดหนูไม่มีภาษาไทย
หัวใจคงจะโดนแทนไฟรักเผาแหลกลาน ให้เกียมตายทั้งเป็น เธอหากจะทิ้งกันไป
คือเขาขับ
ฉันนิดน่ารอวันที่ฉันตายเสียก่อน ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่หวั่น วันนี้เธออยากขึ้นไป เสียเงินทองไม่ตายหากเธอหามันคงไม่สาย
ลุ้นว่าพิมพ์ว่าอะไรยากแล้วลุ้นให้พิมพ์ถูกยากกว่า
แต่ถ้าเสียเธอไปจะตายโดนคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เรา ที่ไหนมันลายไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนแทนไฟรักเผาแหลกลาน
ได้ครับได้ครับ
นอนไม่เกี่ยมตายทั้งเป็น
เดี๋ยว อันนี้เหรอ
ตายทั้งเป็น
เพลงเพลงยิ้มใช่ปะอยากฟังไหมอ่ะ
ช้ำครั้งนี้ จะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนแทนไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกี่ยมตายตายทั้งเป็น
น้องกระต่ายสวัสดีนะคะ
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนแทนไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกี่ยมตายทั้งเป็น
หมดสภาพ
เธออาจจะทิ้งกันไป ฉันนิดดารอวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อน ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่อ่อน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป
ธิดาประจำเหอชอบชาติ ว่า อยู่เต้นอยู่บนสเก็ต พี่ร้องเพลงคู่กันได้ไหม ไม่ไม่
คู่กัน
หนูอยากฟังเพลงเศร้าอ่ะ
เพลงอันนะ พี่ปิ่นโตร้องเพลงฉันต้องคู่กับเธอเป็นปะ ซ่อมกับช้อนเสือกับหมอนอะไรนั่นอ่ะ
เคยหัดร้องอยู่แต่ว่ามันร้องไม่ได้อะตอนนั้น
ใช่เหรอ มีคนอยากฟังเพลงยิ้มอ่ะพี่
ใช่ก็เลยไม่ได้หัดอีกเลย ยิ้มเหรอ
ใช่ครับ
ยิ้มยิ้มเพลงช้าเลยครับ
ครับ
แป๊บแป๊บนึงนะ
ไม่ให้แป๊บได้หรือเปล่า
ทำไมแป๊บน่าจะคุณน่าจะร้องมั่วเหรอดูทรงละ
<laughs>
บังเอิญมีเรื่องราวให้สั่นไปถึงหัวใจ เมื่อได้มาเห็นเธออยู่กับเขา บังเอิญว่าแผลเดิมที่เกิดจากรักครั้งเก่า มันยังไม่ร้องเรื่องไปเท่าไร ยังคงมีคำถามคำเดิมว่าเพราะอะไร ทำไมจึงทิ้งฉันไปวันนั้น แต่พอได้เห็นเธอส่งยิ้มให้กัน เพียงแค่นั้น ก็ใจ ผิด ที่ตัวฉันเอง ไม่ใช่เพราะใคร มันดีแล้วที่รักของเราได้จบไป ตั้งแต่วันนั้นคงดีแล้วที่เขามาเป็นคนรักใหม่ โอ้รอยยิ้มของเธอนั้นคือคำตอบ ว่าเขานั้นจึงดีแค่ไหน มันคือยิ้มที่เธอไม่เคยกับใครแม้แต่กับฉันยิ้มของคนที่มีความสุขเต็มหัวใจ และมีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันควรทำนั่นคือยิ้มให้กับเธอแล้วเดิน จากไป เพียงที่ตัวฉันเอง ไม่ใช่เพราะใคร มันดีแล้วที่รักของเราได้จบไป ตั้งแต่วันนั้นคงดีแล้วที่เขามาเป็นคนรักใหม่ รอยยิ้มของเธอนั้นคือคำตอบ ว่าเขานั้นจึงดีแค่ไหน มันคือยิ้มที่เธอไม่เคยกับใครแม้แต่กับฉันยิ้มของคนที่มีความสุขเต็มหัวใจ และมีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันควรทำนั่นคือยิ้มให้กับเธอแล้วเดิน จากไป
เดี๋ยวนะ
อะไรคือตัวตึง วี เอส ตัวจริง
เพราะมากเลยครับ
หืม
ขอบคุณครับ
หืม เพราะมากเลยครับ
ขอบคุณนะ
ไม่มีตังค์ให้นะครับ หนูมีในตัวสี่พันเองอะ
เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยหรือเปล่า
พูดดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อน ว่าไม่ได้ อยากฟังเพลงอะไรกันครับ
อันนี้คือพูดดักไว้ก่อนเลยเหรอ
ไม่เล่นวาโลหรอครับ เล่นเล่น ใช่หรอ พี่พี่คะมีคนอยากฟังที่ดาวประจำอำเภออะ
ธิดาธิดาประจำอำเภอ
ใช่ครับ ไม่เล่นวาโลหรอครับ เออไม่ได้เล่นมาสองวันแล้วอะ วาโลเกมกากลบไปแล้วเดี๋ยวค่อยโหลดใหม่ ตอนเล่น <laughs> เดี๋ยวค่อยโหลดใหม่ตอนเล่น คนไกลอันดู ทีละคนเนาะทีละคนนะครับใจเย็นนะ
ยูทวิตบอกคิดถึง
ทวิตเหรอ อ๋อ ทวิต
ทาวีต
ครับ
คิดถึงเราสองคน
ดูดูพี่โทนี่ดิ น่ารักเนาะน่ารักที่หมายถึงอะ <laughs> ใจเย็นเด้ออายุบื้ออยู่ฮะ
ที่ได้
อยาก
ประจำอำเภอโอ้โก
ฮะ เราไม่ต้องบอกว่ามีคนอยากฟังก็ได้ <laughs>
โอ้ เธอจึงสวยงามเด่นเป็นเอก
อยาก อยากก็อยู่อยากฟังไง
ให้ฉัน ความงามอยู่ในความต่างของเธอ โอ้โอ้อยากจะร้องเป็นเพลงให้เธอได้ฟัง ได้ เธอบอกไม่ชอบลูกกู แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ จะไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง แม้คุณเดิมมองสักครั้ง สักวันจะร้องลูกทุ่ง ให้ฟัง เพื่อคุณจะเดียวมองกัน สักที ในงานประจำอำเภอโอโก เห็นเธออยู่ในชุดพื้นถิ่นแล้วใจหวั่นไหว จึงร้องเข้าไปผู้ชายทักทาย แล้วเธอบอกให้ร้องเพลงช่อยได้ก่อนค่อยกลับ มาหา กัน เธอบอกไม่ชอบลูกคุณ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ จะไปเรียนร้อง เพลงลูกทุ่ง แม้คุณเดิมมองสักครั้ง สักวันจะร้อง ลูกทุ่ง ให้ฟัง เพื่อคุณจะเดียวมองกัน สักที
จบนะฮะธิดาประจำอำเภอ
ไปไหนคะพี่ยังไม่รีบไปไหนใช่ไหมร้องอันดูได้หรือเปล่า
ได้นิดหน่อยฮะ
ร้องให้ฟังหน่อยได้มุ้ย เสื้อขาวจะเป็นเสื้อเหลืองโอ้ยอย่าแซวเสื้อผ้าหนูได้ไหมเสื้อผ้าหนูไม่น่ารักหรอคะ <laughs> ถ้าให้เล่าเรื่องทันเดอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่พออะ <laughs> เสื้อหนูไม่น่ารักหรอคะไม่น่ารักแรงมากแรง ร้องไห้
แค่เสี้ยวนาทีที่มีฉันห้ามใจ ปล่อยใจไปมันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้าย ที่ฉันที่มีทันรู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไหร่ และได้ทำร้ายเธอไป อย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะว่าฉันได้ทำให้เธอเสียใจ เธอได้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมแก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้น
ท่อนแรกท่อนแรกเพลงเพอเจอต้องท่อนแรกหรือเปล่า
หรือเปล่า
กินกินข้าวแล้วครับน้องปัน
ทั้งที่ใจมันรักเธอเท่าไร แต่ว่าการกระทำมันไม่เป็นดังใจ ทั้งที่เจ็บวันนี้และวันนี้คือใคร
ไม่ไม่ใช่ครับยูปั่นพี่เดอร์
คนที่ต้องมาเสียใจ
ปั่นเฉยๆ พี่เดอร์เลือกใครยูก็ก็ว่าคนนั้นแหละ
เสียใจ คงเหมือนกับที่ทำให้เธอมีตา
เอาที่พี่เลือก
คิดถึงเธอจนต้องมาพร่ำพรรณนา ตัวฉันได้คงทำได้เพียงภาวนาวอนให้เธอนั้นกลับมา
แต่เขาจะเลือกพี่เดอร์ไหมก็อีกเรื่อง เที่ยงคืนตีหนึ่งครับน้องปัน
ให้เธอกลับมา เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะว่าฉันที่ทำให้เธอเสียใจ เธอได้ย้อนกลับไปอีกครั้ง จะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมแก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี
แรงมากทั้งเพลงก็แรงเกิน อู้ พี่หูดับหรือเปล่า
กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
ฮะหูดับละ
ไม่ไม่ดับค่ะ
ไม่ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อ๋อ
พี่ร้องเพลงเพอเจอร์ของอารามนายเป็นหรือเปล่า ร้องเป็นไหม
ขอขอโทษนะน้องขอเยอะไปหน่อยน้องมันบื้อ
อืมหนูชอบฟังเพลงอ่ะว่าไม่ได้โทษทีค่ะ ไม่พี่อย่าเพิ่งร้องนะหนูถามไว้เฉยๆอะ
จะร้องให้ใครฟัง
ครับผม
จะให้ร้องให้ใครฟัง
อืมก็พวกเรานี่แหละพวกเรานี่แหละพวกเรานี่แหละ
หาอยู่ ใช่หรือเปล่า
พวกเรานี่แหละ
เอาเหรอ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับพี่น้องก็ทะเลาะกันแบบนี้แหละครับพี่
ใช่ครับ
เพลงอะไรอีกนะเมื่อกี้
ฮะเมื่อกี้บอกแฟนกันหรือเปล่า
อ๋อ
พูดเล่นไหม ตลกเชื่อด้วย
คนไกล พี่ร้องเพลงคนไกลเป็นไหมครับ
คนไกลอ่ะพอพอได้นิดหน่อยอ่ะ
ใช่ นิดหน่อยก็เอา พี่ปิ่นโตมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค <laughs> ทั้ง
สวัสดีค่ะพี่เฮีย
พี่ผมว่า พี่เจ้า
หาหาเงินครับ
ยืนมองดูอาทิตย์รับฟ้า
พี่ฟังเพลงไหม
ผ่าน ไปในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้
ได้
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็เหมือนนานแล้วจะไม่ได้เจอได้แต่พาคิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปเวลาเท่าไรยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยสนใจ
อะไร หนูถามให้พี่เดอร์หรือเปล่า
คิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันนี้สองเรานั้นต้องไกลจึงขอ
ไม่มีก็หาซะ ถามให้พี่เดอร์
เธอ ได้ ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กับฉันกับใจไปทุกทางและทุกแห่งหน ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน แค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา
<laughs> พี่พี่แอนบอกว่าทางดีๆมีไม่เดินใช่ไหม
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่แค่เธอแค่ใจไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งจะใช้มีแสงสว่างยิ่งกว่าไฟ ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาว เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรา
มันเป็น มันเป็นที่อยู่หรือเป็นที่เขา
ฮัลโหลไม่ได้ยินแล้วหรือเปล่า
พี่ครับ หายไปเลย เงียบมาก หลับ หลับหมดเลย ไฟดับ เขาก็ดับตามเหมือนโทรศัพท์ที่ใช้ไม่ได้หรือเปล่า
ตลกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหม
ตลกเหรอ
ไฟดับไง
ฮัลโหล
ไม่ได้ยินแล้ว
ครับได้ยินแล้ว
ได้ยิน
ครับ
พี่
หายไปตั้งแต่ตอนไหนอะ
<laughs> อ้า
ต้องซ้ำไหมอะ
ไม่ไม่เรา
พอแล้วครับ สรุปพี่ร้องเพลงเพอเจอร์เป็นหรือเปล่า
ร้องไม่เป็นนะฮะ
โอเคเลย เพลงดีๆทำไม
เอาเพลงดาวไหมเพลงดาวของพอส
ได้ครับเพลงนั้นยูก็ชอบ วันที่สิบหกป้าผมจะแข่งแล้วนะ แข่งอะไรคะ พิมพ์ผิดบ่อยนะ แป้นหนูไม่มีภาษาไทย ใช่แล้วเขาร้องเพลงดังเวลา บอกไม่ได้ยินหรือเปล่า
หากคืนนี้ มีดาวอยู่ร้อย ดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ
อ้าว
อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้
มีคนหายตัว
ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ ว่าพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที
พี่มีคนตามหาในทวิตค่ะ
หากตัวเขา มีใจให้ฉันจริง ฉันขอได้ไหมทุกสิ่ง เป็นจริงด้วยไป ต่อจากวันนี้ เขามีแต่ฉันในหัวใจ จึงอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็เริ่มฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ ว่าพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วย บอกที